สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาแลกเปลี่ยน อี พี สองนะครับผม แลกเปลี่ยน อี พี สองครับ อี พี ที่แล้วเราแลกเปลี่ยนได้อะไรกันไปบ้าง เราได้อะไรครับ คนละรหัสครับ รหัสนั้นนะครับ เราได้ อ่า ได้ลูนี่นะครับ บวกเจ็ดไปนะครับ รหัสนี้ก็จะมาแลกเปลี่ยนอีกนะครับ ก็มี อันนี้ก็แลกเปลี่ยนมานะครับ ได้บวกสามนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสามล้าน มาจากแลกเปลี่ยนหมดเลยนะครับ เอ็ก ไอ ครับผม นี่บวกห้าก็ อันนี้ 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 อันนี้บวกก็ครับ อันนี้มาจากแลกเปลี่ยนครับ เราจะเอาอะไรแลกเปลี่ยน ก็คือว่า ดูก่อน ขอดูก่อนแป๊บนึง เราจะเอาอะไรแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ขอเป็น ฟอร์กาวนะครับ เอาฟอร์กาวแลกเปลี่ยน ว่าฟอร์กาวหรือจะเอา นี่ละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ฟอร์กาวกับเปียโลบวกสาม โอ้โห ส่งสั้นเปิดบอล ส่ง ใกล้ มงบอล ยิงใกล้บอลเล่ร้อยสิบ ยิงโค้งร้อยสิบ โอ้โหไอ้เหี้ย ฟรีคิกดี บอลเล่ไม่ได้ โมงบอลไม่ได้ ก็ลงเยอะ ประกบตัวไม่ได้ ฟอร์กาวเป็นกองหน้าครับ เป็นศูนย์หน้าของเรานั่นเอง ขอเป็น เอาปีโร่บวกสามไปเลยนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสามล้านนะครับ อย่างเลยนะครับ ว่าไง จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ พึบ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  ปีโร่บวกสาม เราจะไปแลกเปลี่ยนเอาอะไรกัน ไปแล้วครับ แลกเปลี่ยนใช้นักเตะมูลค่า สองล้านห้า อี พี หรือมากกว่า ใช้นักเตะ สี่คนตามปีที่ระบุ ก็คือ สิบหก อี ซี นะครับ ได้จัดการมาเรียบร้อยแล้ว สิบหก อี ซี สี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็ฟากาวครับ ครบแล้วนะครับ ทันพอดีนะครับ มาแล้ว
หลับเลย ด่วน
ไม่ใช่ฟากาวนะครับ ปีโร่บวกสามนะครับ เดี๋ยวจะมาดูปีโร่บวกสามของเรากัน เราต้องการอะไร
แล้ว
เราไม่ต้องการ World Best ครับ รหัสนี้ เราต้องการบวกแปดนะครับ
หัวร้อนเกมมิ่งเกียร์
บวกแปด หัวร้อนเกมมิ่งเกียร์นะครับ ไปไหมครับ ไปแล้วครับ ไปไหมครับปีโร่ มันบอกว่าคุณต้องการแลกเปลี่ยนจริงหรือ คุณมีเปโร่บวกสามอยู่นะ คุณจะแลกเปลี่ยนได้ไง โอ้โห มูลค่ามันเจ็ดสี่ร้อยเจ็ดสิบสามล้านเลยนะ คุณกล้าแลกเปลี่ยนเหรอ ผมกล้าครับ ต่อไป ไอ้เหี้ย โอ้โห ไม่ได้ World Best ไม่ได้ตำนานนะครับ เราจะได้อะไรนะครับ ซึ่งมาดริด ผมคิดว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ โอ้โห ไม่ใช่เบนซิม่าบวกสามนะครับ อะไรเราจะเปิดอะไรก่อนนะครับ
หัวร้อน
เมื่อกี้สี่ร้อยกว่าล้านนะครับ อ่า ขอเป็นบาเยิร์นนะครับ ขอบวกแปดเถอะป่ะ บาเยิร์นนะครับ บวกสาม
เฮีย
โคเซ่บวกสามผู้แพ้ของมึง บาซ่านะครับ ไอ้เหี้ย บวกสี่ปีเก้คริสเตียโนโรนัลโด
เก่ง เก่ง
มึงแล้วล่ะคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ
ดูเฮียมึง
<laughs> ยูเวนตุสเฮ้ย อันนี้กับแพงเนี่ย ยูเวนตุสนะครับ ไอ้เหี้ย เอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะ เอาหนึ่งสองสามไอ้เหี้ยบวกเจ็ดบุฟฟอน
ได้สามร้อยล้าน
คุ้มไหมครับ โอ้โห
โอ้โหยับยืน
ปีโร่บวกสามผมนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ยับครับ บุฟฟอนบวกเจ็ดก็โอเคครับ ประตูเราไม่มีอยู่พอดี เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาแลกเปลี่ยนกันอีกนะครับ เราไม่ยอมไม่ง่ายครับ
ไม่เปลี่ยนเลย
เราต้อง เราต้องแลกเปลี่ยนจนกว่าเราจะได้กำไรครับ เราได้บุฟฟอนบวกเจ็ดมาครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ รอติดตามชม อี พี สามได้เลยนะครับผม